สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสิบหก มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสิบหก วันนี้ก็คือ ไลฟ์นี้พี่ไบรท์มองน้องวินแบบไม่วางตา เรียกหาน้องวินตลอดทั้งไลฟ์เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนแรกนึกว่าวันนี้จะเงียบซะอีก คิดว่าวันนี้คงไม่มีโมเมนต์แน่ๆ แต่ที่ไหนได้โมเมนต์มาแบบไม่ทันตั้งตัวและมาแบบตาแตกมาก คือวันนี้มี Live at Lunch ของน้องดิวกับนานินะคะทุกคน แล้วตอนดิวกับนานิไลฟ์อยู่จู่ๆคู่พี่น้องไม่จริงเขาก็โผล่มาเป็นแขกเซอร์ไพรส์กลางรายการเลยค่ะทุกคน คือวันนี้ไบรท์มาแบบสไตล์ใสๆใส่ที่คาดผมด้วย คือน้องน่ารักมาก เหมือนน้องจะอยู่บ้านนะทุกคน เพราะมาแบบใสๆเหมือนไม่ได้แต่งหน้าทำผมเลยอะ แต่น้องวินมาแบบใส่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงิน แล้วดูเหมือนแต่งหน้าทำผมมาเรียบร้อย น้องหล่อมาก แล้วพอเข้าไลฟ์มาไบรท์ก็เหลือบสายตามองน้องวินแล้วทักทายทุกคนว่าสวัสดีครับระหว่างที่พูดไบรท์ก็เหลือบมองน้องวินอีกรอบ แล้วน้องวินก็กระเด้งตัวขึ้นมาจากเก้าอี้แล้วสวัสดีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงน้อง แล้วทั้งดิวและนานี้ก็คือตื่นเต้นมาก คือเล่นใหญ่กันสุดๆ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไบรท์และวินจะมาเป็นแขกเซอร์ไพรส์วันนี้ โอ้ยแก๊งนี้เข้าขากันดีจริงๆ เล่นใหญ่ไฟกระพริบมากๆ คือพอไบรท์บอกว่าสวัสดีครับ น้องดิวกับนานี้ก็คือโวยวายเล่นใหญ่ ไบรท์บอกว่าสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้สวัสดีพวกมึงโอ้ยลูกเข้ามาปุ๊บก็เล่นพวกเดียวกันเลยนะ ค่ะ จอของทุกคนมีเสียงหมดยกเว้นของน้องวิน คือของน้องวินมีแต่ภาพแต่ไม่มีเสียง แล้วไบรท์ก็ทักทายดิวกับนานี้ว่ายังไงกินอะไรกันอยู่ไม่ชวนเลย คือปากก็คุยกับดิวและนานินะคะ แต่สายตาคือมองไปทางจอของน้องวินตลอด เจ้าคนพี่คงจะเป็นห่วงน้องเลยค่ะ เพราะตั้งแต่เข้าไลฟ์มาไม่ได้ยินเสียงน้องเลยแล้วระหว่างที่ไบรท์คุยกับดิวและนานิไปเรื่อยๆ ถามเรื่องเมนูที่ทำ แต่สายตาของไบรท์ก็ยังคงคอยเหลือบมองน้องวินอยู่ตลอด คือยังไงอะลูก ตั้งแต่เข้าไลฟ์มาแม่เห็นหนูคอยมองน้องทุกสองวินาทีเลยนะ อาการมันเป็นยังไงไหนเล่าให้แม่ฟังสิ มันกังวลเป็นห่วงน้องมากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วตอนที่ดิวกับนานิถามว่าไบรท์กับวินอยากกินเมนูของใคร ไบรท์บอกเลือกของดิว แต่น้องดิวบอกว่าของผมเป็นสูตรพี่นานินะ ไบรท์บอกงั้นเลือกสูตรนานิ แล้วก็ยังไม่วายหันมาถามเจ้าคนน้องว่าไงวินกินไร วินกินไร นั่นไง คอยเป็นห่วง คอยถามน้องอยู่ตลอด แต่ของน้องวินทำยังไงก็ไม่มีเสียงค่ะทุกคน น้องพยายามเสียบหูฟังก็แล้ว แล้วก็ยังไม่มีเสียงอยู่ดี แล้วด้วยความเป็นห่วงไบรท์ก็ถามน้องอีกรอบว่า วินได้ยินหรือยัง ของน้องวินก็ยังเงียบอยู่ดีค่ะ แล้วไบรท์ก็พูดขึ้นมาว่า ตกลงเราจะได้คุยกับไอ้วินไหม โอ้ยไบรท์ครับ หนูห่วงน้องจนออกนอกหน้าไปแล้วนะเนี่ย คือตั้งแต่เข้าไลฟ์มาไบรท์ทั้งคอยมองน้องแบบไม่วางตา คอยชวนคุยตลอด ถึงแม้น้องจะไม่มีเสียง พี่แกก็จะเรียกชื่อน้องอยู่ตลอด อะไรมันจะคลั่งรักขนาดนั้นล่ะลูก คือตอนที่น้องวินพยายามพูดกับ small talk อยู่ ไบรท์ก็รีบทำมือบอกว่าไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เดี๋ยวนะลูก ของน้องไม่มีเสียง แต่หนูรู้ได้ไงว่าน้องพูดอะไร หนูถึงได้ตอบน้องไปว่าไม่ได้ยิน แล้วไบรท์ก็ถามว่าทำไงอะภาษาใบ้ได้ไหม แล้วทำเป็นภาษาใบ้บอกน้องว่ายังไม่ได้ยินเลย แล้วน้องวินก็นึกสนุกใช้ภาษาใบ้บ้าง โดยการหยิบขวดดัชมิลมา แล้วก็ทำท่าทำทางแบบภาษามือ แล้วเจ้าคนพี่ก็อาสาแปลภาษามือที่น้องสื่อสารมา โอ้ยลูก รู้ใจกันเก่ง รู้ไปหมดว่าน้องต้องการจะสื่ออะไร และรู้ว่าน้องต้องการให้แปลอะไร คือคู่เนี้ยนอกจากจะรู้ใจกันเก่งแล้วยังขายเก่งอีกต่างหาก ช่วยกันทำมาหากินสุดๆเลยล่ะค่ะคุณขา ค่ะ แล้วตอนที่นานี้กำลังจะพูดอะไรต่อ แล้วไบรท์ก็พูดขึ้นมาว่าวันนี้มีอะไรจะมาอวด แล้วนานี้ก็บอกว่าอ่ะอ่ะอ่ะให้ไบรท์อวดก่อน ไบรท์บอกไม่ใช่ วินอวด วินบอกวันนี้มีอะไรจะมาอวดด้วย นั่นรู้อีกว่าน้องมีอะไรจะมาอวด ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่เขาอยู่ด้วยกัน และคุยกันอยู่ตลอดเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องรู้อยู่แล้ว ค่ะ แล้วน้องวินก็พยายามทำมือทำไม้เป็นภาษาใบ้ แล้วไบรท์ก็บอกว่าต้องคุยภาษาใบ้จริงๆแล้วแหละกูว่า แล้วน้องดิวก็ถามว่าพี่ไบรท์แปลได้ไหม แหมดิวลูก หนูถามได้ถูกคนจริงๆ หนูมั่นใจใช่ไหม ว่ายังไงพี่ไบรท์ก็ต้องแปลได้ เพราะพี่ไบรท์เขารู้ใจพี่วินที่สุดแล้ว หนูถึงได้ให้พี่ไบรท์แปล คือน้องดิวถามไบรท์บอกว่าไม่ไหวละ เยอะไปละ จริงๆ วินต้องให้ค่าตัวกูนะ ถ้าอย่างเงี้ย แล้วพอคนพี่พูดคนน้องก็ขำใหญ่ ค่ะ แล้วตอนก่อนจะออกจากไลฟ์ไป ไบรท์ก็บอกว่าวันนี้แวะมาชนนมกันหน่อย แล้วน้องวินก็คือลุกขึ้นแล้วเอียงนมตัวเองมาตรงหน้าจอ ไบรท์ก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่าไม่ใช่คนละนม แหมเจ้าคนน้องก็แสบซนเล่นไปเรื่อย เจ้าคนพี่ก็ห่วงน้องเก่ง รีบเบรกน้องทันทีเลยนะ โอ้ยวินลูก รู้ว่าพี่เขาห่วงก็เล่นยั่วพี่เขาใหญ่เลยนะลูกนะ คือพอเล่นยั่วพี่เขาเสร็จหน้าจอฝั่งน้องวินก็คือค้างไปเลยทุกคน คือค้างไปด้วยภาพที่น้องถือขวดนมเปรี้ยวแล้วยิ้มแฉ่งอยู่ คือนานี้บอกว่าวินกล้องค้างวินกล้องค้าง แล้วไบรท์ก็ขำบอกว่าไอวินยิ้มแป้นเลย แหมลูกชอบบอกว่าน้องยิ้มแป้นจังเลยนะ คำนี้แม่จำได้นะตอน react แล้วถึงช็อตที่อยู่ตรงคอนเสิร์ตสครับหนูก็บอกว่าไอวินยิ้มแป้นเชียว คือสงสัยจะชอบรอยยิ้มของน้องมากเลยละสิ คือยิ้มแป้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของการยิ้มแบบสดใสยิ้มแบบมีความสุข แล้วพอน้องยิ้มแบบนี้ทีไรคนพี่ก็จะบอกว่าน้องยิ้มแป้นทุกที คลั่งรักมากแหละดูออก ค่ะ พอจะลาไปคนพี่ก็บอกว่าอ่ะถือว่าวินชนอยู่วินชนอยู่ แล้วพอยกกล่องนมขึ้นมาจะชนกัน คนพี่ก็เอียงกล่องนมมาชนกับน้องด้วย แม้ขนาดน้องค้างไปแล้วก็ยังทำเหมือนน้องยังอยู่ในไลฟ์ด้วย คืออะไรอะไรก็วิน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  ใจเราไม่เป็นของเราเลยนะไบรท์นะ คลั่งรักจริงๆค่ะลูกอีฉัน ค่ะ พอชนกล่องนมเสร็จไบรท์ก็บอกว่าครับ เราก็ลาทุกคนไปพร้อมกับรอยยิ้มของวินในวันนี้นะครับ พอพูดเสร็จก็ขำใหญ่เลย แล้วก็ดูดนมในกล่องไป คอยเหลือบมองน้องไป แล้วก็ยกกล่องนมขึ้น แล้วพูดว่า อ่ะวินกินหน่อย แล้วก็มีเอียงเอียงกล่องนมไปหาน้อง แล้วนานี้ก็บอกอร่อยลอยตัวออกไปแล้ว ไม่กลับมาแล้ว แล้วไบรท์ก็ยิ้มแล้วพูดเสริมว่าตัวแข็งเลย แล้วก็ยังไม่จบ ยังมีถามอีกว่าเราจะไม่ได้วินกลับมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วตอนจะออกจากไลฟ์จริงๆ ไบรท์ก็ยังไม่วายจะแกล้งน้องอีก โดยการพูดว่าโคบไปในวินหน่อย แล้วก็ถือกล่องนมแล้วทำท่ายิ้มแป้นเหมือนเจ้าคนน้อง โอ้ยไบรท์ครับ ชอบแกล้งน้องเหมือนกันนะเราเนี่ย พอน้องไม่อยู่แล้วก็แกล้งเขาใหญ่เลยนะ ที่ตอนเขาอยู่แล้วไม่เห็นกล้า แหมนี่มันพ่อบ้านใจกล้าชัดๆ แล้วหนูรู้ไหมว่าถ้าเราชอบใครเราจะแกล้งคนคนนั้นแหละ คือที่แกล้งก็เพราะอยากให้เขาสนใจอะไรงี้ ค่ะ แล้วตอนสุดท้ายก่อนจะออกจากไลฟ์ไปจริงๆ ไบรท์ก็ยังบอกว่าในเมื่อเราไม่ได้วินกลับมาแล้วจริงๆ งั้นเราลาไปก่อน แล้วระหว่างที่พูดสายตาก็จับจ้องไปที่หน้าน้องอยู่ตลอด โอ้ยตายตายตาย ตั้งแต่เข้าไลฟ์มาได้ยินไบรท์เรียกแต่วินวินวิน แล้วก็มองน้องทุกสองวินาที คือมองนานิกับดิวแทบนับครั้งได้ แต่มองน้องวินนี่คือนับครั้งไม่ถ้วนเลยจริงๆ แล้วคือยิ้มแย้มมีความสุขตลอดทั้งไลฟ์ ไปค่ะลูก ไปให้สุด คลั่งรักอย่าได้แผ่ว มีแฟนน่ารักเราก็ต้องอวดแฟน มีแฟนให้หยอกเราก็ต้องหยอกแฟน แสดงให้โลกรู้ไปเลยว่าจุดโฟกัสและจุดสนใจของเราอยู่ที่ใครนะลูกเนาะ ค่ะ หลังจากน้องทั้งคู่ออกจากไลฟ์ไปได้แป๊บเดียว น้องทั้งคู่ก็กลับเข้ามาในไลฟ์อีก กลับมาคราวนี้น้องวินมีเสียงชัดเจน แต่ของไบรท์เสียงหาย คืออะไรอ่ะ คู่นี้มันยังไง ผลัดกันเสียงหาย คือพอรู้ว่าคนพี่เสียงหาย เจ้าคนน้องก็ยิ้มแป้นเลย แล้วถามพี่ด้วยเสียงสิบแปดว่า พี่ไบร์ทได้ยินปะเนี่ย โอ้ยวินลูก คือพออยู่กับพี่เขาเสียงเรามันเป็นอะไรอะฮะ คืองานเดี่ยวทีไร น้องวินก็ดูเป็นผู้ชายร่างมาดแมนแฮนซัมปกตินะคะ แต่พออยู่กับพี่หรือมีงานร่วมกันกับพี่ทีไร น้องดูตัวปุ๊กปิ๊กน่ารัก คือไม่ใช่ปุ๊กปิ๊กแค่ตัวนะคะ เสียงก็มุ้งมิ้งน่ารักไปอีก คือพออยู่ด้วยกันโพมันเปลี่ยนแบบชัดเจนทุกทีค่ะทุกคน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือเมื่อวานกับวันนี้น้องวินช่างแตกต่างกันเหลือเกิน คือพอต้องไลฟ์คนเดียวน้องก็จะไม่มีความสุขขนาดนี้ พอได้ไลฟ์กับพี่น้องจะมีความสุขมากเป็นพิเศษค่ะ พอกลับเข้ามาคราวนี้คนพี่ไม่มีเสียงก็เลยทำภาษามือให้เจ้าคนน้องแปลบ้าง แล้วเจ้าคนน้องก็รู้ใจแปลให้กับเจ้าคนพี่ทันที แหมรู้งานกันจริงๆคู่เนี้ย แล้วนานี้ก็บอกว่ามีแฟนๆเม้นต์มาว่าให้พี่วินเต้นให้ดูหน่อยค่ะ แล้วนานี้ก็บอกว่าให้วินเต้นหน่อย แล้วน้องวินก็ทำท่าเต้นแบบลอยตัวค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนพี่ก็พูดขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรนะคะ เพราะมันไม่มีเสียง แล้วนานี้ก็บอกว่าไบรท์พูดอะไรอะ แล้วน้องวินก็บอกว่าพี่ไบรท์พูดอะไรอะ แล้วก็เอื้อมมือไปกดอะไรที่หน้าจอ แต่จังหวะนั้นน้องวินก็ทำท่ากัดปากแบบเซ็กซี่มาก คือน้องทำแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกคน แต่มันดูมีพลังทำลายล้างมากๆ คือพอเห็นแล้วเขาแทบทรุดลงไปกองอยู่หน้าจอเลยอะทุกคน ว่าแต่หนูอย่าไปทำท่ากัดปากแบบนี้ตอนอยู่กันสองคนกับพี่เขานะลูก ถ้าทำตอนอยู่สองคนมีหวังหนูโดนหมาป่ากระโดดขย้ำแน่ๆละแม่ว่า ค่ะ ตอนที่นานี้บอกว่าให้น้องวินอวยพรวันเกิดคนที่อยู่ในช่องแชทวันนี้หน่อยครับ แล้วน้องวินก็คือขำลั่นที่นานี้พูดผิดจากห้องแชทเป็นช่องแชท แล้วระหว่างที่น้องวินขำกับนานี้อยู่เจ้าคนพี่ก็ทำหน้าหงอยๆ แล้วก็เหลือบมองน้องอยู่ตลอด หนูลูกทำไมหนูทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะคะ แค่น้องเขาไม่ได้ยินเสียงหนูเอง แล้วนานี้กับน้องก็แค่ช่วยกัน entertain คนดูแค่นั้นเอง ไม่ต้องทำหน้าน้อยใจขนาดนั้นก็ได้ลูก ทีเมื่อกี้ที่น้องไม่มีเสียงและภาพค้างไปหนูก็เล่นน้องไว้เยอะเหมือนกันนะ ค่ะทุกคนคือไบรท์อาการออกมากๆ ทุกคนเห็นเหมือนพี่ชมไหมคะ หน้าน้องคือหน่อยมาก หน่อยที่ตัวเองคุยกับน้องไม่ได้ แล้วเห็นน้องคุยกับคนอื่นได้ แต่พอตัวเองอยากพูดกับน้องบ้าง แต่น้องกลับไม่ได้ยิน แล้วดูดิทุกคนไบรท์ทำหน้าเหมือนคนโดนแย่งของรัก ทำหน้าเศร้าเหงาหงอยจนน่าเอ็นดูจริงๆพ่อคุณเอ้ย ค่ะ แล้วน้องวินก็ถามดิวกับนานี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรกันบ้าง คือน้องวินถามแค่ดิวกับนานี้นะคะ ไม่ยักกะถามพี่คนสนิท อ๋อ ที่ไม่ถามเพราะรู้อยู่แล้วว่าพี่เขาทำอะไรบ้าง เพราะอยู่ด้วยกันตลอด ถึงวันไหนไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อัพไอจีรายงานกันตลอดอยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องถามอะไรงี้ คือพอน้องวินไม่ถามนานี้ก็เลยถามไบรท์ว่าไบรท์ล่ะครับทำอะไร แล้วไบรท์ก็ตอบแต่ทุกคนไม่ได้ยิน เจ้าคนน้องก็พยายามจ้องดูว่าพี่พูดว่าอะไร แล้วก็แปลแกล้งพี่อีกแล้ว แปลว่าพี่ไบรท์บอกว่าตอนนี้อยู่บ้านอาบน้ำด้วยนมเปรี้ยวดัชมิลแล้วมันไหลเข้าปากก็เลยกินพอดี โอ้ยวิน หนูแปลอะไรเนี่ย ดูหน้าพี่เขาด้วย หน้าพี่เขานอยหมดแล้วลูก โอ้ย คู่นี้แกล้งกันไปมาเข้าตำรารักใครก็แกล้งคนนั้นแหละ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้น้องทั้งคู่แค่โผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์ในไลฟ์แค่แป๊บเดียว โลกโซเชียลคือคึกคักกันมาก ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าน้องทั้งคู่ได้ไลฟ์ด้วยกันแค่สองคน มันจะดังกระหึ่มโซเชียลขนาดไหน แค่นี้ก็ทำให้เราได้เห็นชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ว่าคู่ไบรท์วินฮอตขนาดไหน ขนาดซีรีส์จบไปเป็นปี กระแสไม่เคยลดลงเลย คือหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าผู้ใหญ่ในค่ายจะเห็นเหมือนอย่างที่พวกเราเห็น ว่ากระแสคู่นี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คือเอาจริงๆ ถ้าทางค่ายขายงานคู่ของคู่นี้ บอกเลยว่าอะไรก็ขายได้แน่ๆ คือไม่เชื่อลองแกล้งๆให้น้องทั้งคู่มานั่งไลฟ์กินข้าวด้วยกันดูสิคะ หรือแค่ให้เขานั่งข้างๆกัน หรือนั่งตรงข้ามกันเฉยๆ รับรองว่าติดเทรนด์โลกอย่างแน่นอน คือบอกเลยว่าที่เรายังรักยังหวีดพวกเขาอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่เคมีของพวกเขาในละครแล้วนะคะ แต่เพราะมันคือความเรียวจากตัวของน้องทั้งสองคนเอง คือถ้าเราหวีดเพราะแค่เคมีในละครจริงๆ งั้นละครจบความรู้สึกมันก็ต้องจบไปด้วยจริงไหมคะทุกคน หรือถ้าไม่จบมันก็ต้องมีซาลงไปบ้างเหมือนกับคู่จิ้นคู่อื่นๆ แต่นี่ความรักที่พวกเรามีให้กับพวกเขามันยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ มันยิ่งฟินและอินมากขึ้นไปอีก แล้วอินจากอะไรล่ะคะ ในเมื่อซีรีส์ของน้องทั้งคู่ก็จบไปแล้ว แล้วก็ยังไม่มีเรื่องอื่นเพิ่มเลย แต่ที่เราอินกันอยู่ทุกวันนี้มันเพราะตัวของไบรท์วินเองล้วนๆ คือความเรียวของพวกเขามันทำให้เราสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่คู่จิ้นทั่วไปไม่มี คือขอเถอะนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายได้โปรดให้เขามีงานคู่กันเถอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่างานเดี่ยวของพวกเขา เราจะไม่ดูไม่ support ดูอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะยังไงมันก็คือผลงานของคนที่เรารัก เราต้อง support เขาอยู่แล้ว แต่ขอแค่อย่าเพิ่งแยกพวกเขาเลย เพราะกระแสเขาดีขนาดนี้ คุณสามารถขายงานของพวกเขาได้อีกหลายปีเลยล่ะค่ะ ได้โปรดรับไว้พิจารณาด้วยนะคะ อันนี้ที่พูดเพราะรักน้องทั้งคู่จริงๆ และอยากให้เขามีผลงานร่วมกันจริงๆ ค่ะทุกคนในที่สุดวันนี้เราก็ได้หวีดโมเมนต์ตาแตกของน้องทั้งคู่แบบไม่ทันตั้งตัว คือวันนี้พี่ชมเชื่อว่าหลายคนคงจะฟินและอินยังไม่หายแน่ๆ คือมันตาแตกมากจนพี่ชมต้องรีบมาขยี้ทันทีทั้งๆที่ตอนแรกกะจะพักสักหน่อย คือวันนี้ฟินมากจริงๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ไลฟ์คู่ แต่ก็เหมือนไลฟ์คู่อยู่ดี เพราะตลอดไลฟ์ไบรท์ทำให้เรารู้สึกเหมือนพวกเขาอยู่กันแค่สองคน เพราะเจ้าคนพี่เรียกน้องตลอดทั้งไลฟ์ ใส่ใจน้องจนมองน้องตลอดสองวิ คือตอนนี้แค่นึกถึงก็ยังยิ้มอยู่เลยค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์เซอร์ไพรส์ของน้องทั้งคู่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เรามารอลุ้นกันต่อว่าจะมีโมเมนต์อะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่า ไว้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมค่อยมาขยี้กันต่อในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ